มาสด้านะที่ขึ้นรถสไลด์มานะที่มาด้วยปัญหาเรื่องเบรกมันหายเบรกมันจมเบรกไม่อยู่ก็เนื่องจากตัว ข้ออ่อนเบรกนะฮะข้างขวาแตกนะฮะ ข้ออ่อนเบรกข้างขวาแตกนี่ไงรอยแตกของมัน นะ ผู้ชมตอนนี้เราทำการติดตั้งตัวสายเบรกเส้นใหม่นะเสร็จแล้วทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการไล่น้ำมันเบรกนะให้น้ำมันเบรกมันเต็มระบบนะ มาสด้า bt50pro นะฮะขึ้นรถสไลด์มานะฮะ ขึ้นรถยกรถสไลด์มานะฮะ ข้อมูลคร่าวๆนะ เจ้าของรถแจ้งมาว่าไอตัว สายอ่อนเบรคหน้าแตกนะฮะสายอ่อนเบรคหน้าแตกนะฮะ ก็เคสนี้ก็ เจออยู่บ่อยๆนะ ทั้ง Ford Ranger แล้วก็ Mazda bt50pro นะไอตัว สายอ่อนเบรคหน้านะฮะมันแตกนะพอมันแตกแล้วมันก็จะทำให้รถ เหยียบเบรกไม่ได้เบรกมันจะจมหายไปเลยนะฮะ ก็คือเวลาสายอ่อนเบรคหน้ามันแตกนะมันก็เลยทำให้เบรกมันหายนะฮะเบรกมันหายเบรกไม่อยู่นะรถมันจะเบรกไม่อยู่ นะฮะอันนี้ เจ้าของรถแจ้งมาว่า น่าจะเป็น ข้างขวานะ ข้างขวาแตกเนี่ยมีคราบน้ำมันนะมีคราบน้ำมัน นะน่าจะเป็นสายอ่อนเบรคหน้าข้างขวานี่แตกนะครับผม นะตามที่เจ้าของรถแจ้งมานะฮะ มาสด้านะที่ขึ้นรถสไลด์มานะที่มาด้วยปัญหาเรื่องเบรกมันหายเบรกมันจมเบรกไม่อยู่ก็เนื่องจากตัว ข้ออ่อนเบรกนะฮะข้างขวาแตกนะฮะ ข้ออ่อนเบรกข้างขวาแตกนี่ไงรอยแตกของมัน นะฮะรอยแตกทำให้น้ำมันเบรกรั่วเบรกก็เลยใช้งานไม่ได้เบรกไม่อยู่นั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นความอันตรายอีกอย่างหนึ่งนะของรุ่นนี้ สายอ่อนเบรคหน้าเจอแตกกันอยู่บ่อยๆนะอันนี้ข้างขวาแตกนะฮะข้างขวาแตกลูกค้าก็เลยตัดสินใจจะเปลี่ยนสองข้างสองเส้นไปเลยนะเพราะมันทำงานมาพร้อมกันณวันนี้ข้างขวาแตกข้างซ้ายก็ไม่น่าจะรอดนะก็เป็นสายอ่อน เบรกแท้ศูนย์นะเป็นอะไหล่แท้ศูนย์นะที่ร้านใช้แต่อะไหล่แท้ศูนย์นะอันนี้เป็นสายอ่อนเบรกข้างหน้านะฮะ อะไหล่แท้ศูนย์เจ้าของรถ เปลี่ยน ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะวันนี้ข้างขวาแตกข้างขวาก็คือจะเป็นตัวแถบสีเหลืองนะส่วนข้างซ้ายจะเป็นแถบสีชมพูนะฮะเขาแยกกันซ้ายขวานะฮะสรุปก็คือ มาสด้า bt50pro คันนี้มาด้วยปัญหาเรื่องสายอ่อนเบรคหน้ามันแตกนะข้างขวา ก็จะเปลี่ยนทั้งคู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะอันนี้ก็คือข้างซ้ายข้างซ้ายยังไม่แตกหรอกนะแต่ก็จะเปลี่ยนเลยเพราะว่าสายเบรกมันมีอายุการใช้งานมาพร้อมกันนะณวันนี้ข้างขวาแตกไปแล้ว ข้างซ้ายนี่ก็ไม่น่ารอดนะฮะเพราะฉะนั้นการป้องกันนะที่ดีที่สุดก็คือ เมื่อเจอข้างใดข้างหนึ่งชำรุดอีกข้างหนึ่งไม่รอดแน่นอนจับเปลี่ยนทั้งคู่ไปเลยนะเป็นการ service เชิงป้องกันอีกเช่นกันนะฮะ เพราะว่าเรื่องเบรกเรื่องระบบเบรกนี่ค่อนข้างอันตรายนะฮะสายอ่อนเบรกแตกเบรกรถเบรกไม่ได้เลยนะเบรกไม่อยู่เลยนะอันตรายนะเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆนานาได้เลยนะฮะเกี่ยวกับระบบเบรกนี้ค่อนข้างสำคัญนะฮะเมื่อเจอว่า สายเบรกมีการชำรุดนะฮะด้านใดด้านหนึ่งแล้วนะอีกข้างหนึ่งที่เป็นคู่กันเนี่ยก็ไม่น่ารอดวิธีการที่ดีที่สุดคือเปลี่ยนทั้งคู่ไปเลยนะเชิงป้องกันนะ จะได้ปลอดภัยนั่นเองนะครับผมสรุป มาสด้า bt50pro คันนี้เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตัว สายอ่อนเบรกหน้านะฮะ อะไรแท้ศูนย์นะเปลี่ยนทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับผม อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนในการถอดนะตัวสายอ่อนเบรก นะฮะเนี่ย วันนี้ข้างขวาเขาแตกนะฮะเนี่ยน้ำมันรั่วเยิ้มเชิมแฉะเลยนะฮะ เนี่ย
มึงก็หมุนเลยเออแค่นี้แหละ
ข้างขวามันรั่วนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนตัว สายอ่อนเบรกหน้ากันนะครับ ชมอันนี้คือสายเบรกนะเส้นที่มีปัญหาเรื่องแตกนะที่เราทำการถอดออกมาแล้วอันนี้คือ สายติดรถมาที่มันแตกไปเรียบร้อยนะมันแตกอยู่บริเวณข้อด้านบนนะส่วนอันนี้ นะฮะเป็นสายเส้นใหม่นะเป็นสายเส้นใหม่เดี๋ยวเราก็จะนำสายเบรกเส้นใหม่นี้เข้าไปติดตั้งนะ ก็คือเปลี่ยนทั้งด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายเลยนะหลังจากที่เรา เดี๋ยวเราเปลี่ยนติดตั้งตัวสายเบรกเสร็จเราก็จะทำการไล่ตัว น้ำมันเบรกใหม่นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการติดตั้งตัวสายเบรกนี้เข้าไปที่ตัวรถกันนะครับ คุณผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการนะฮะติดตั้งตัว สายอ่อนเบรกหน้านะเส้นใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือเส้นใหม่แล้วนะส่วนอันนี้เป็นเส้นเก่านะที่มันแตกนะที่มันมีปัญหาเรื่องแตกเนี่ยมันแตกอยู่ตรงนี้นะฮะ มันเลยจะให้น้ำมันเบรกรั่วนะฮะน้ำมันเบรกรั่วแล้วก็เบรกก็เบรกไม่อยู่นะฮะเบรกมันจะจมหายไปเลยนะซึ่งค่อนข้างอันตรายนะ อันนี้เราเปลี่ยนข้างที่แตกข้างที่มีปัญหาข้างที่รั่วเรียบร้อยแล้วคือข้างขวานะเราก็เหลืออีกข้างนึงนะก็คือในส่วนของข้างซ้ายข้างซ้ายเขาจะเป็นแถบสีชมพูนะเราก็จะมาทำการเปลี่ยนนะ สายอ่อนเบรกข้างซ้ายด้วยเลยนะเจ้าของรถประสงค์ที่จะเปลี่ยนทั้งคู่ไปเลยนะเพื่อป้องกันการแตกในอนาคตอีกนะฮะเดี๋ยวพอเราเปลี่ยนสายเบรกครบทั้งสองฝั่งแล้วเราก็จะมาทำการไล่น้ำมันเบรกใหม่กันนะครับ ผู้ชมตอนนี้เราทำการติดตั้งตัวสายเบรกเส้นใหม่นะเสร็จแล้วทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการไล่น้ำมันเบรกนะให้น้ำมันเบรกมันเต็มระบบนะเต็มท่อน้ำมันนะเพราะว่าตอนที่ มันรั่วไปนะตอนที่มันรั่วไปก็น้ำมันเบรกมันก็หายไปเยอะพอสมควรเราก็จะทำการเติมน้ำมันเบรกเพิ่มนะอันนี้ก็คือด้านขวาอันนี้เราก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะทำการไล่น้ำมันเบรกใหม่นะ ก็คือเติมน้ำมันเบรกแล้วก็ไล่ใหม่เลยนะฮะทั้งสองล้อนะฮะ ไล่น้ำมันเบรกใหม่ทั้งสองล้อนะครับผม ก็ไล่ให้มันเต็มระบบนะฮะไล่ให้มันเต็มระบบนั่นเองนะครับ ไล่ให้มันเต็มระบบ ให้น้ำมันเบรกมันเต็มระบบนั่นเองนะครับผม น้ำมันเบรกใหม่เขาก็จะ เหลืองๆใสๆแบบนี้นะฮะ ก็ไล่ทั้งให้มันเต็มระบบแค่นั้นเองเบรกมันก็จะกลับมา ใช้งานได้เป็นปกติเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับถ้าได้ใช้รถนี้อยู่นะก็ คอยสังเกตด้วยนะ ถ้ารถอายุเกิน10 ปีขึ้นไปก็แนะนำให้เปลี่ยนก่อนนะฮะเพราะว่าพวกนี้มันมีความเสื่อมอยู่แล้วมันเป็นท่อยางนะฮะมันมีความเสื่อมนะฮะ มันจะแตกตอนไหนไม่รู้นะก็ service เชิงป้องกันนะเปลี่ยนก่อนที่มันจะแตกก็จะดีเหมือนกันนะครับผม ก็อายุรถเกิน10 ปีขึ้นไปก็แนะนำให้ เปลี่ยนนะก็ดีเหมือนกันตัว สายอ่อนเบรกหน้านะฮะเพราะว่าที่เราเจอเรื่องมันแตกก็หนึ่งละที่ใช้งานเยอะๆเลขไมล์เยอะๆหรือรถที่อายุเกิน10 ปีขึ้นไปนะเพราะพวกนี้มันเป็นยางนะมันมีโอกาสที่มันจะเสื่อมนะมันเสื่อมสภาพได้พอเสื่อมสภาพมันก็จะแตกนั่นเองนะครับผม อายุรถเกิน10 ปีหรือใช้ที่เลขไมล์เยอะๆแสนกว่า 200,000 กิโลขึ้นไปก็แนะนำให้ เปลี่ยนนะเปลี่ยนก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะแตกตอนไหนถ้ามันไปแตกนะ ใกล้อู่ใกล้ชุมชนก็ดีไปแต่ถ้ามันไปแตกระหว่างเดินทางขึ้นเขาจบเลยนะฮะเพราะว่าเบรกมันจะใช้งานไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นระบบเบรกเป็นเรื่องสำคัญนะฮะอย่ามองข้ามนะฮะ อายุรถเกิน10 ปีหรือเลขไมล์เกิน 150,000 200,000นะควรจับเปลี่ยนซะไอตัว สายอ่อนเบรกหน้านะเพราะว่ารุ่นนี้ก็เจอแตกกันบ่อยๆอยู่ทั้ง Ford Ranger แล้วก็ Mazda bt50pro นะเจอในเรื่องของตัวสายอ่อนเบรกหน้านี้แตกกันบ่อยๆอยู่นะ ผมว่าหลายๆท่านที่ใช้รุ่นนี้เคยประสบปัญหาเรื่องสายอ่อนเบรกหน้าแตกนะมาแล้ว แน่ๆเลยนะใครมีประสบการณ์ด้านนี้ก็มาแชร์มาพูดคุยกันหน่อยนะฮะก็แนะนำนะฮะเปลี่ยนรถเกิน10 ปีจับเปลี่ยนเลขไมล์เกิน 150,000 200,000 ก็จับเปลี่ยนได้แล้วนะสำหรับสายอ่อนเบรกหน้านะครับผม อ่ะผู้ชมตอนนี้เราทำการไล่น้ำมันเบรกเรียบร้อยแล้วนะก็คือไล่ทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังเลยเพราะว่าตอนที่ท่อมันแตกน้ำมันเบรกมันรั่วออกหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อความชัวร์นะเราก็จะไล่ให้ทั้ง4ล้อไปเลยนะคือให้น้ำมันเบรกมันเต็มระบบไปเลยตอนนี้ก็คือมีเบรกปกติเนาะ เบรกแน่นเลยใช่ไหม แน่นตึงเรียบร้อยแล้วนะครับก็เสร็จสิ้นไปนะฮะสำหรับ มาสด้า bt50pro คันนี้นะที่มาด้วยปัญหาเรื่องไอตัวสายอ่อนเบรกหน้ามันแตกนะฮะเราก็จัดการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะฮะมันแตกข้างขวาแต่เจ้าของรถก็ เต็มใจที่จะเปลี่ยนด้านซ้ายด้วยเลยเปลี่ยนทั้งคู่ไปเลยนะเพราะว่าณวันนี้ข้างขวามันแตกแล้วอนาคตข้างหน้าข้างซ้ายก็อาจจะแตกอีกนะเพราะว่ามันทำงานมาคู่กันรถอายุ10กว่าปีแล้วอันนี้เป็นรถปี13นะปี2013นะก็ฝากไว้ด้วยนะท่านใดใช้รุ่นนี้อยู่ ก็คือ มาสด้า bt50pro แล้วก็ตัว Ford Ranger นะสายอ่อนเบรกหน้านะฮะเจอแตกกันเป็นประจำนะฮะถ้ารถอายุเกิน10ปีขึ้นไปหรือวิ่งเกิน 150,000 ถึง 200,000 โลขึ้นไปก็แนะนำให้นะฮะ เปลี่ยนก่อนที่มันจะแตกก็คือเชิงป้องกันนะฮะเปลี่ยนเชิงป้องกันนะฮะป้องกันไว้ก่อนนะเพราะว่าเจอแตกบ่อยอยู่เหมือนกันเรื่องสายอ่อนเบรกหน้านี้นะครับผมนะฮะก็ ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะอย่าลืมกดติดตามนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จะนำเสนอเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงและการบำรุงรักษารถยนต์ Ford Ranger และ Mazda bt50pro นะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ